ที่แตกต่างก็คือ
คนอะไรยืนแล้วล็อกแรกล็อกแรก ล็อกแรกล็อกแรก
ต้องยืนนิ่งๆก่อน
อะไรนะ คีบลูก หลับตา
คือเวลาไปงานคอนเสิร์ตไม่เคยเห็นภาพ moment แบบนี้
อ่ะ ยังไงเรามีคำถามไหม ไม่มีนะอ้าวเอางี้เดี๋ยวเรามาแจกของรางวัลกันสักนิดนึงแล้วกันเนาะอ้าวมา
คำถามมาครับ
แกดูจบแล้วพี่เอามาให้อีกตั้งเยอะ
ดู อันนี้คือสิ่งที่วันนี้เราพบเจอนะครับและสิ่งที่ปายพบเจอในทุกวัน
สู้เขา สู้เขา โอ้ ถ้าถอดกระโปรงก็คือชุดว่ายน้ำเลยนะ
หนูเดินให้ดูหน่อยได้ไหมลูกว่าเดินยังไงเวลาเขาเดินเป็นพริตตี้อ่ะ
เดินจากตรงนี้ไปตรงนู้น อุ้ยเก็บได้
ยัง ไปไม่ใช่พริตตี้
นี่ทำให้ดู
ลอง
พร้อมแล้ว music มา แก้ไป
ดู
เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
เพลงมา
เดี๋ยวนะเพลงนะเดี๋ยวนะเปลี่ยนเพลงนะ
ช้างช้างช้าง
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม อีกรอบอีกรอบ น่ารักนะ หยุดหยุดดูน้องฉัน ดูน้องฉัน ดูน้องฉัน มิย่า หนูอยากได้เพลงอะไรลูก เพลงอะไรก็ได้เปิดเพลงธรณีจันแสง อ๋อไม่ได้นะลูกนะพร้อมนะ หนึ่ง น้องชื่อมีย่านะครับ โอเคนะฮะ music บ้า
มิยาทองจือ
ปังปอน เฮ้ย น่ารักเนาะ มา
เอาของรางวัลก่อน
เออ
กระเป๋า
เออ
แจกเยอะเกินไปหรือเปล่าลูก ให้ป้าเขาไปเยอะเกินไป
เรียกพี่เรียกพี่
อ่ะไปยืนอยู่ตรงกลางเลยป้า
อ่ะยืน
พี่โหนกอ่ะ
โอ้ยปรบมือหน่อย
น้องโหนก